สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนปิยบุตรศึกษากร สอนโดยคุณครูวรรณภารอดสั้น หรือว่าครูเฟิร์นนะคะ วันนี้เรายังคงอยู่กันในหน่วยที่ 2 อากาศและชีวิตของสัตว์ค่ะ บทที่ 1 อากาศและความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต 1 ก็คือเรื่องอากาศค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องจากคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะ คือกิจกรรมที่ 1.2 ลดมลพิษทางอากาศได้อย่างไร จะเป็นในตอนที่ 2 นะคะ สำหรับในกิจกรรมที่ 1.2 ลดมลพิษทางอากาศได้อย่างไร เราจะใช้หนังสือเรียนในหน้าที่ 56 ค่ะ คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปพร้อมๆกับคุณครู แล้วทำความเข้าใจขั้นตอนในการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ซึ่งการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ จะมีคำถามด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อค่ะ และแบบบันทึกกิจกรรมที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 53 54 และหน้าที่ 57 ค่ะ หน้าที่ 53 และหน้าที่ 54 จะเป็นการจดบันทึกในกิจกรรมนะคะ ส่วนหน้าที่ 57 จะเป็นคำถาม 4 ข้อในกิจกรรมที่ทำในวันนี้ค่ะ เรามาดูรายละเอียดของกิจกรรมในวันนี้กันนะคะ จุดประสงค์ของกิจกรรมค่ะ ทำกิจกรรมนี้เพื่อ รวบรวมข้อมูลและนำเสนอแนวทางการปฏิบัติตนในการลดมลพิษทางอากาศค่ะ สำหรับขั้นตอนในการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ สังเกตรูปที่คุณครูกำหนดให้นะคะ แล้วให้นักเรียนวิเคราะห์ว่ามีกิจกรรมใดบ้างที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ และกิจกรรมนั้นนะคะ ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไร และที่สำคัญนะคะ อยากให้นักเรียนนะคะ แนะแนวทางการปฏิบัติตนในการลดมลพิษทางอากาศค่ะ สุดท้ายคือคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศที่เกิดจากฝุ่นละออง แก๊สหรือสารเจือปนต่างๆ จากแหล่งข้อมูลที่คุณครูกำหนดให้ ซึ่งนักเรียนสามารถสแกน QR code ได้ที่หน้าจอเลยค่ะ หรือจะมี QR code อยู่ในหนังสือของนักเรียนนะคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะบันทึกผลลงในแบบบันทึกกิจกรรมได้เลยค่ะ พร้อมทำกิจกรรมได้ยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คุณครูอยากให้นักเรียนสังเกตรูปภาพที่คุณครูกำหนดให้ดีๆนะคะ ว่ากิจกรรมใดบ้างที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศที่ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตค่ะ และนักเรียนมีแนวทางการปฏิบัติตนอย่างไร เพื่อลดมลพิษทางอากาศค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะจากรูปที่คุณครูกำหนดให้ นักเรียนทราบและยังคะว่ากิจกรรมใดบ้างที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ และส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไร และนักเรียนมีแนวทางการปฏิบัติตนในการลดมลพิษทางอากาศได้อย่างไรค่ะ วันนี้คุณครูจะให้พี่รับบี้มาเสนอกิจกรรมในวันนี้กันนะคะ พร้อมแล้วไปฟังพี่รับบี้กันเลยค่ะ
รับบี้ได้สืบค้นข้อมูลจากเว็บไซต์ โดยใช้คำสืบค้นว่ามลพิษทางอากาศ รับบี้เข้าไปสืบค้นข้อมูลของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมค่ะ รับบี้พบว่ามลพิษทางอากาศอาจมีแหล่งกำเนิดจากยานพาหนะ โดยในบริเวณที่ใกล้ถนนที่มีการจราจรติดขัด จะมีปัญหามลพิษทางอากาศที่รุนแรงกว่าในบริเวณที่มีการจราจรคล่องตัว มลพิษทางอากาศที่เกิดจากยานพาหนะนี้ อาจเกิดจากแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์หรือจากฝุ่นละอองได้ค่ะ และมลพิษทางอากาศอาจมีแหล่งกำเนิดจากโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งเกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง และจากกระบวนการผลิต ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อคุณภาพอากาศ และอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนในชุมชนได้ จากรูปที่รับบี้สังเกต กิจกรรมที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ เช่น การปล่อยควันจากรถยนต์ และจากที่รับบี้ไปสืบค้นข้อมูลที่คลังความรู้ SciMath หรือไปที่ www.scimath.org รับบี้ใช้คำสืบค้นว่า มลพิษทางอากาศ และกดค้นหา รับบี้พบว่าหากร่างกายเราได้รับแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ที่เกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ของเชื้อเพลิง เช่น จากแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ในปริมาณที่มาก จะส่งผลให้เกิดอาการมึนงงได้ค่ะ และจากการสืบค้นข้อมูลจากเว็บไซต์คลังความรู้ SciMath รับบี้พบว่าเราสามารถลดมลพิษทางอากาศที่มีแหล่งกำเนิดจากยานพาหนะได้ โดยหลีกเลี่ยงการขับรถในเส้นทางที่มีรถติดเป็นประจำ ใช้รถโดยสารประจำทาง ใช้การเดินหรือขี่จักรยานไปโรงเรียน หรือไปทำงานแทนการใช้รถยนต์ส่วนตัวค่ะ หรือรับบี้จะใช้รถส่วนตัวเมื่อต้องเดินทางระยะไกลเท่านั้น และเพื่อไม่ให้เกิดควันจากโรงงานอุตสาหกรรม รับบี้ก็จะพยายามนำกระดาษ พลาสติก หรือแก้วน้ำกลับมาใช้ใหม่ แทนการนำไปทิ้งขยะ หรือลดการใช้ถุงพลาสติก เพื่อลดการเผาไหม้เชื้อเพลิงที่เกิดขึ้นในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ
นอกจากนี้จากรูปที่สังเกตก็จะพบการทิ้งขยะไม่ลงถังทำให้การจัดเก็บขยะทำได้ไม่สะดวก ขยะที่ทิ้งไว้อาจก่อให้เกิดกลิ่นเหม็นได้ เราจึงควรทิ้งขยะให้ลงถังหรือทิ้งลงในสถานที่ที่เหมาะสม และการขับถ่ายของสุนัขที่ก่อให้เกิดกลิ่นเหม็นได้ ก็ควรฝึกสุนัขให้ขับถ่ายให้เป็นที่ หรือเก็บมูลสุนัขไปทิ้งในที่ที่เหมาะสมนะคะ และไม่เผาขยะหรือไม่เผาป่าเพื่อการเกษตร เพื่อเป็นการลดปริมาณฝุ่นละอองที่จะเกิดขึ้นในอากาศด้วยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนก็ได้จะทราบจากพี่รับบี้แล้วใช่ไหมคะว่า กิจกรรมใดบ้างที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ และกิจกรรมนั้นส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไร และที่สำคัญแนวทางการปฏิบัติตนในการลดมลพิษทางอากาศค่ะ นักเรียนสามารถจดบันทึกลงในแบบบันทึกกิจกรรมไปพร้อมๆกับพี่รับบี้ได้เลยนะคะ เข้าสู่ช่วงถามตอบค่ะ วันนี้คุณครูมีคำถามมาให้นักเรียนร่วมสนุก เพื่อทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนรู้กันไปในวันนี้ค่ะ พร้อมแล้วยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำถามในวันนี้นะคะ คือ ข้อใดอาจทำให้เกิดมลพิษทางอากาศได้ พร้อมแล้วยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตอบถูกกันไหมคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ ข้อใดอาจทำให้เกิดมลพิษทางอากาศได้ ก็คือตอบข้อ B ค่ะ แก๊สที่เกิดจากการเผาไหม้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาสรุปกิจกรรมในวันนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จากกิจกรรมตอนที่ 2 นี้สามารถสรุปได้ว่า กิจกรรมของสิ่งมีชีวิตหลายกิจกรรมส่งผลให้เกิดมลพิษทางอากาศ เช่นการใช้รถยนต์ซึ่งจะมีการเผาไหม้เชื้อเพลิงจากรถยนต์ การปล่อยควันจากโรงงานอุตสาหกรรม การทิ้งขยะไม่ถูกที่ซึ่งจะทำให้เกิดกลิ่นเหม็น การเผาป่า แนวทางการปฏิบัติตนในการลดมลพิษทางอากาศ อาจจะหลีกเลี่ยงการขับรถที่มีรถติดเป็นประจำ ใช้รถโดยสารประจำทาง ใช้การเดินหรือขี่จักรยานเพื่อลดการเผาไหม้เชื้อเพลิงของยานพาหนะ นำสิ่งของกลับมาใช้ใหม่ เพื่อลดการเผาไหม้เชื้อเพลิงในกระบวนการผลิต ทิ้งขยะให้ลงถังเพื่อลดกลิ่นเหม็น เก็บมูลสัตว์เลี้ยงไปทิ้งในที่เหมาะสมเพื่อลดกลิ่นเหม็น ไม่เผาขยะหรือไม่เผาป่า เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดฝุ่นละออง ควัน และแก๊สต่างๆ ค่ะ
สุดท้ายนะคะ คุณครูขอฝากแบบบันทึกกิจกรรมในหน้าที่ 53 54 และหน้าที่ 57 ค่ะ ซึ่งในหน้าที่ 53 และหน้า 54 นะคะ จะเป็นในส่วนของบันทึกผลการทำกิจกรรมที่ผ่านมา ซึ่งคุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะได้บันทึกกันไปแล้วนะคะ บางส่วน ส่วนในหน้าที่ 57 จะเป็นคำถาม 4 ข้อจากกิจกรรมที่ได้ทำกันค่ะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะตั้งใจทำกิจกรรม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย